It's like I woke up from a nightmare. Because I finally got away from you. And I ain't never going back there. If it's the last thing I'll ever do. But now it's R.I.P. Because it's over and you're dead to me. You just a memory.
Yo, what's up YouTube สวัสดีครับผมต้านะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้มาคุยกันนานพอสมควรนะครับ แล้วก็มีอะไรจะมาอัปเดตเยอะแยะพอสมควรนะครับ ก็คร่าวๆเลยนะครับที่หายไปนะครับ มีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับ เส้นประสาทกดทับนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็ ตอนนี้อาการดีขึ้นหรือยังนะครับ แล้วก็มีวิธีการรักษาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกับ vlog นี้กันเลยดีกว่า โอเค ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ที่ผมหายไปนะครับ เมื่อกี้ที่บอกไปต้นคลิปนะครับ ก็คือเกิดจาก เส้นประสาทกดทับนะครับ เส้นประสาทที่มือนะ ก็คือตรงเนี้ยมันจะมีเส้นประสาทมือผมนิ้วล็อกนะครับ แล้วก็ชาไปหมดเลยนะ สาเหตุน่าจะเกิดจากผมเล่นหนักนะครับ มีช่วงนึงที่พยายามเทคน้ำหนักขึ้นมาแบบเร็วเกินไป จากเล่นประมาณ 35 โล จะไต่แบบไป 50 โลแบบแรงเราถึงนะ แต่หมายถึงว่าเกิดอาการแบบเกร็งมือ แล้วก็กำเกี่ยวกับดัมเบลมากเกินไปหรือบาร์เบลมากเกินไปทำให้เนี่ยนิ้วล็อกนะครับ แบบเนี้ยผมไปหาหมอมาด้วยนะ หมอบอกว่าเกิดจากเราอะกำอะไรแน่นเกินไปทำให้เส้นประสาทกดทับ ตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ผมว่าหลักๆเกิดจากพักผ่อนน้อยด้วยนะ มีช่วงนึงที่แบบงานเยอะมากนะครับ งานเข้ามารุมแบบนอนน้อย พักผ่อนน้อยนะ ก็เลยเกิดอาการแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็อยากฝากน้องๆว่าแบบว่าพักผ่อนเยอะๆนะครับ อย่าเล่นหนัก เร็วเกินไป ค่อยๆไต่น้ำหนักดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดอาการแบบบาดเจ็บแบบนี้ได้นะ ไม่รู้ว่าจะกลับมา 100% ตอนไหนนะครับ แต่แบบตอนนี้ถือว่าดีขึ้นมากๆ ก็รู้สึกโอเคแล้วแหละ เส้นประสาทกดทับเกือบเดี้ยงเลยครับ มือนิ้วล็อกแบบนี้เลย แน่ <laughs> ล็อกเป็นแบบนี้เลย ก็ต้องทำกายภาพครับ ก็คือการนวด แล้วก็กินยาตามหมอ บอกตามหมอสั่งให้ครบนะครับ ดีขึ้นมากๆนะช่วงนี้ก็ จะเริ่มกลับมาทำคลิปเหมือนเดิม นี่แหละ ประมาณนี้จ้ะ ที่หายไป จริงๆแล้วการบาดเจ็บมันเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับ ก็อยากให้ทุกคนระวังนะครับ ค่อยๆเล่นนะครับ ค่อยๆเทคไปนะครับ อย่ารีบนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดบาดเจ็บได้ง่ายเหมือนผมนะครับ คือปีที่แล้วอ่ะ ก็เจ็บที่ข้อมือมาแล้ว ปีนี้มาเป็นเส้นประสาทกดทับอีก โห เซ็งมากนะครับ ช่วงที่เป็นแรกๆอ่ะ รู้สึกแบบเฟลมากๆ ไม่อยากจะ ทำอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามือมันเจ็บ มันกำไม่ได้ มันแย่มากๆนะครับ แต่ก็ต้องแบบศึกษาแล้วก็ไปหาหมอนะครับ แล้วก็ให้หมอบอกว่าเราต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลับมากายภาพบำบัด แล้วก็มันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
เออที่เป็นมาตั้งนานแล้วนะแต่ไม่ได้ไปหาหมอ
ใช่ มันสะสมมาแล้วก็ไม่ได้ไปหาหมออะไรเงี้ย ปล่อยมันไว้อะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ดีเลยนะครับ พอแบบไปหาหมอมามันก็ทุกอย่างมันก็เริ่มดีขึ้น ใช่ไหม ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าปล่อย อย่าปล่อย โอเค ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5:10 นะครับ เดี๋ยว ผมจะไป เล่นฟิตเนสนะครับ ก็จะ กลับมาเล่น แบบค่อยๆไต่น้ำหนักขึ้นไปอีกครั้งนะ เดี๋ยว น้ำหนักแล้วก็มีวิธีการ save ยังไง แล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์แบบไหนเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดอาการบาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ยิมกันดีกว่า แกง ย่า
This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Too alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny. Don't try to study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Yeah, you better listen. I'm bringing heat, you'll be a fan when I start rapping way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious. Release bombs, they go tick tick. Boom, you blown, leave that head missing. I'm a phenomenon. Stacking cheese like it's Parmesan. Eight different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Hear me once Become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap and I be spitting this.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking.
มีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือผมอ่ะ ได้ตัวใหม่มาเป็นตัวที่จะช่วย save เวลาเรา เล่นอะไรที่มันกำมือบ่อยๆเพราะว่า อย่างที่บอกไปผม กำมือแน่นไม่ได้มือมันชาใช่ไหมแล้วนิ้วมันล็อกก็เลยหาตัวช่วยแบบนี้นะครับมาช่วยล็อกแล้วก็ช่วยดึงขึ้น ช่วยได้ประมาณแบบ 80-90% เลยนะโดยที่เราแบบไม่ต้องใช้แรงจากแบบการกำมือแค่ประคองมันไว้เฉยๆเพราะว่ามันเป็นตัวล็อกแบบนี้ ดีมากเลย นะครับ รอติดตามนะเดี๋ยวทำออกมาขาย นะครับแบบนี้ ช่วยได้เยอะเลยช่วยได้เยอะมากคนที่แบบ กำมืออะไรไม่ได้อย่างเงี้ยแบบมือชาอะไรอย่างเงี้ย ต้องมีติดกระเป๋าไว้ตอนไปฟิตเนสแล้ว แกล้ง
Because it's over and you're dead to me. You just a memory that I can't break, but I can't shake the ghost that you left behind here.
โอเคก็ ซ้อมเสร็จนะครับแล้วก็เป็นเวย์โปรตีนนะครับรส ลาเต้ นะครับอร่อยมากเลยเป็นไอซ์ลาเต้เป็นรส เหมือนเรากินกาแฟนะครับของทาง Myprotein นะครับก็วันนี้ซ้อมเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับที่ The Big นะครับพัทยานะครับพัทยาเหนือนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้เข้ามาเจอเพื่อนๆที่เป็นเทรนเนอร์ที่นี่นะครับหุ่นดีทุกคนเลยนะแน่นแบบแน่นมากนะครับแบบ สาวๆทำมาเล่นที่ The Big ผมบอกเลยว่ากรี๊ดนะครับ แฉะด้วยบอกด้วยแฉะแน่นอนนะครับ โอเคเดี๋ยว เราจะออกจาก The Big นะครับแล้วก็เดี๋ยวไป ธุระกันต่อนะครับผมมีนัดกับเพื่อนไว้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอหาเพื่อนผมดีกว่าไป